สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ drop down list 2 ชั้นใน Excel นะครับคำว่า drop down list 2 ชั้นก็คือว่า เมื่อเราเลือก drop down list ชั้นแรกไปแล้วเนี่ย drop down list ครั้งที่ 2 ก็จะขึ้นอยู่กับการเลือกครั้งแรกว่าเราเลือกอะไรไปนะครับ ไอเทมในครั้งที่ 2 ก็จะไม่เหมือนกัน ทีนี้เราจะทำแบบนั้นได้ยังไงมาลองดูกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำ drop down list ขั้นแรกกันก่อนนะครับ วิธีการทำก็คือว่า เราจะตั้งชื่อ drop down list ขั้นแรกก่อนนะครับ ไอเทมให้เลือก main 1 2 3 4 นะครับ ผมจะเลือกตรงนี้นะครับ selection ก็ไปที่ formula นะครับ แล้วก็ create name from selection นะครับ หรือจะกด Ctrl Shift F3 ก็ได้นะครับ กดปุ๊บ มันจะเลือกว่าจะเอาช่องไหนเป็นการตั้งชื่อนะครับ ผมก็เลือกว่า top row พอเลือกปุ๊บเนี่ย จะปรากฏว่ามีการตั้งชื่อ list 1 มานะครับ เมื่อเราลองเลือกดูก็จะปรากฏว่ามันเลือก item main 1 2 3 4 ให้นะครับ ทีนี้เราก็มาสร้างเป็น drop down list ได้เลยนะครับ ไปที่ data นะครับ แล้วก็ data validation นะครับ เราเลือกเป็น list นะครับ source นะครับ กด F3 ก็ได้นะครับ ปุ่ม F3 มันจะมีชื่อที่เราตั้งเอาไว้มาให้เลือกนะครับ ก็เลือก list 1 กดโอเคปุ๊บ เราก็ได้ drop down list ขั้นแรกแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรยากนะครับ เป็นเรื่อง อันนี้เป็นวิธีการทั่วๆไป แต่ทีนี้สิ่งที่มันจะน่าสนใจก็คือว่าเราจะทำ drop down list ขั้นที่ 2 นะครับ ให้มันขึ้นอยู่กับการเลือก drop down list ขั้นแรกนะครับ เช่นถ้าเกิดว่าผมเลือก main 3 สิ่งที่จะเลือกใน drop 2 ก็ต้องมี 4 ไอเทมนี้นะครับ ทีนี้วิธีการทำเราจะใช้การตั้งชื่อมาช่วยเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ผมจะเลือกพื้นที่ครอบคลุมตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Formula แล้วก็เลือก Create from Selection เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มันจะถามว่าจะเอาตรงไหนเป็นการตั้งชื่อนะครับ ผมจะเลือกแต่ left column เท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมจะใช้ชื่อ main 1 2 3 เนี่ยนะครับ เป็นชื่อของสิ่งที่เราจะให้เลือกในขั้นที่ 2 นะครับ กดโอเคปุ๊บ ปรากฏว่าจะมีชื่อมาให้เลือกเพิ่มอีก 4 อันนะครับ main 1 ก็เป็นไอเทมตรงนี้นะครับ main 2 เป็นตรงนี้ main 3 เป็นอันนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น main 4 เป็นอันนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำ drop down list ยังไงนะครับว่า drop down list อันที่ 2 จะขึ้นอยู่กับ drop down list อันแรกนะครับ วิธีการทำก็คือว่าเราจะใช้ไปที่ data validation เหมือนเดิมนะครับ เลือก list นะครับ ทีนี้ source นะครับ เราเลือก dropdown list อันแรกไปแล้วนะครับ ทีนี้ source ของ dropdown list อันที่ 2 ก็คือ dropdown list อันแรกนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราใส่ลงไปอย่างนี้ตรงๆนะครับ โปรแกรม Excel จะไม่รู้ว่าอันนี้เป็นการตั้งชื่อนะครับ เราจะแปลงข้อความในช่องนะครับ เป็น cell reference ได้โดยการใช้ฟังก์ชัน indirect มาช่วยนะครับ ผมก็จะใส่คำว่า indirect ครอบลงไปนะครับ เพียงเท่านี้ สิ่งที่อยู่ใน drop 2 ก็จะขึ้นอยู่กับ drop 1 นะครับ ผมเปลี่ยนตรงนี้ สิ่งที่จะมีให้เลือกก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ขึ้นอยู่กับการเลือกอันแรก เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าหากใครอยากจะทำให้เนี้ยบยิ่งขึ้นนะครับ เช่นไม่อยากให้มีช่องว่าง 2 อันนี้นะครับ ก็ให้ไปใช้วิธีการแก้ใน Name Manager เอานะครับ เช่นชื่อ main 1นะครับ แทนที่มันจะไปถึงช่อง F3 นะครับ ก็ไปถึง E3 เท่านั้น ใครไม่อยากมานั่งแก้อย่างนี้ตอนหลังก็คือ ตอนที่สร้างชื่อตั้งแต่แรกก็ค่อยๆเลือกทีละอันก็ได้เหมือนกันนะครับ วิธีการแล้วแต่ถนัดจะเลือกครอบทั้งหมด แล้วก็ตั้งชื่อทีเดียว หรือว่าค่อยๆนั่งตั้งชื่อทีละแถวก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสอยากจะให้มันทิ้งช่องว่างไว้ อันนี้จริงๆก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เท่านี้เพื่อนๆก็สามารถทำการสร้าง dropdown list 2 ชั้นได้นะครับใน Excel หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่น้อยนะครับ ใครมีข้อสงสัยในการทำอย่าลืมไปพูดคุยกันได้ใน Facebook Page นะครับ thepexcel.com นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ